หมื่นไมล์ไม่ไกลเกินรัก เขียนโดย อาริตา บทที่1ย้ายบ้าน ไม่โกลาหลเท่าไหร่เพราะมีการเตรียมตัวเอาไว้ มีการเก็บของใส่กล่องไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่พวกเครื่องเรือนทั้งหลายนั้นเรียกว่าไม่ได้ขนเอาไปด้วยจากทาวน์เฮาส์2ชั้นพื้นที่18ตารางวาหลังนี้ เวนิกาคิดว่าการจะต้องส่งรถเทรลเลอร์มาขนเครื่องเรือนอันประกอบด้วยตู้เตียงทีวีสเตอริโอตู้เย็นและย้ายแอร์ไปด้วยเป็นภาระยุ่งยาก หล่อนตัดสินใจขายทาวน์เฮาส์หลังนี้พร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่ผู้ซื้อพร้อมจะเข้ามาอยู่ได้เลย บ้านยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าใหม่เอี่ยมเพราะซื้อมาได้2 ปีกว่า ก่อนหน้านี้ก็อยู่ห้องเช่า เมื่อครอบครัวทำท่าจะใหญ่ขึ้นก็ต้องมาซื้อทาวน์เฮาส์ มีสิ่งเดียวที่ผู้ซื้อเห็นแล้วก็ทำท่าอึ้งๆอยู่แต่เวนิกาทำอะไรได้ไม่ทัน ที่ว่าทำไม่ทันนั้นเพราะหล่อนมีกำหนดการจะย้ายลงไปกรุงเทพอย่างกระทันหันเพราะทุกอย่างที่กรุงเทพพร้อมแล้ว หล่อนเดินทางไปกลับกรุงเทพก่อนหน้านี้มา3 หนเพื่อสัมภาษณ์งานใหม่เพื่อติดต่อหาที่พักและดูโรงเรียนของลูก เรื่องหลังนี้นับว่าสำคัญสุด เพราะแม่หนูปลากริมและเจ้าหนูไข่เต่าจะต้องย้ายจากโรงเรียนทางนี้ไปเรียนที่กรุงเทพในเทอมที่2แต่หล่อนก็ทำทุกอย่างครบถ้วนจนไม่มีเวลามาจัดการเรื่องบ้าน มีข้อบกพร่องประการเดียวว่าบ้านนี้มีลวดลายบนฝาผนังบ้าน เรียกว่าตรงไหนไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไปปิดบังผนังหรือกำแพงเอาไว้จะมีงานเขียนที่ไม่สามารถเรียกได้ว่าจิตรกรรมหรืองานเขียนชิ้นดี ก็ฝีมือการเขียนของเจ้าคู่แฝดของหล่อน พวกเขาอายุ6 ขวบเรียนชั้นประถมปีที่1ได้ชื่อเสียงชมเชยจากครูประจำชั้นและครูทั้งโรงเรียนว่าเป็นสุดยอดแห่งความแสบซ่า เวนิกาคาดการได้ว่าหล่อนจะต้องเป็นคุณแม่ที่ถูกเรียกพบจากอาจารย์ฝ่ายปกครองเมื่อเจ้าสองคนนี้เรียนชั้นสูงกว่านี้ ใช่เวนิกามีลูกแล้วลูกแฝด2 คน หล่อนอายุ26ลูกแฝดอายุ6 ขวบ นับว่าเป็นคุณแม่อย่างสาว ยิ่งหล่อนมีหน้าตาอ่อนกว่าวัยลูกแฝด2 คนจึงเป็นเรื่องน่าสนใจยิ่ง และหล่อนก็ยังเป็นแม่ที่มีลูกโดยไม่มีพ่อ หล่อนเป็นแม่ตามกฎหมาย ชื่อบิดานั้นไม่มีปรากฏ เพราะไม่อาจจะแจ้งได้ เพราะฝ่ายชายไม่ยินยอม แต่ไม่เป็นไร หล่อนมีลูก และหล่อนก็เลี้ยงลูกมาได้สบายๆ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เจ้าคู่แฝดเป็นคนทำลวดลายบนฝาผนังบ้าน มีทั้งภาพวาด มีทั้งตัวหนังสือ มีแบบดำจากดินสอธรรมดา หรือแบบสีจากดินสอสี กระดาษที่สรรหามาให้ ซื้อกันทียกรีม ไม่ได้ผลสำหรับเจ้าคู่แฝด เพราะดูจะเมามันกับการเขียนผนังบ้านมากกว่าเขียนบนกระดาษ หล่อนอ้อมแอมบอกคนซื้อไปว่า คิดว่ามันเป็นลวดลายแทนวอลเปเปอร์นะคะ นั่นเพราะเวนิกาเป็นคนมองโลกในแง่ดี หล่อนมีอารมณ์ขันกับเจ้าคู่แฝดและรับมือกับความแสบซ่านี้เสมอมา ตอนที่หล่อนพูดกับผู้ซื้อนั้น เวนิกาได้เห็นว่าคนซื้อทำหน้าตาตลกตลกอาจจะเพราะคาดไม่ถึง แต่หล่อนก็ขายบ้านจนได้ มีเงินอีกก้อนก่อนจะอพยพไปกรุงเทพ เจ้าสองคนของหล่อนกระหยิ่มยิ้มหวานรับตามๆกัน กรุงเทพเมืองฟ้า กรุงเทพแดนสวรรค์ แล้วตามด้วยเสียงเย่เย่ภาพหล่อนมีลูกสองคน คุ้นตาเพื่อนร่วมงานทุกคน ไม่ได้ปกปิด ไม่มีปมด้อย หล่อนภูมิใจ และลูกสองคนของหล่อนนั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นเด็กที่แจ่มใสร่าเริง ไม่มีพ่อ ก็ไม่เคยปรากฏว่าเจ้าสองคนเดือดร้อน แถมยังพูดได้ด้วยว่า แม่บอกว่าพ่อโชคดีไปสวรรค์เร็ว ใช่ หากพ่อไม่รีบไปนะ พ่อมีหวังหัวใจวายตายเพราะพวกเรา หล่อนเอง
Sample complete. Ready to continue?